สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตกปลาที่เกาะพะยามนะครับ ตกปลาโขดหินเกาะพะยาม หลังจากเลิกงานแล้ว ตกปลากันนะครับ นู่นนะคนงานเราอยู่นู่น คนงานเราตกปลาอยู่นู่น เมื่อวานได้ไปสี่กิโลปลาเล็กนะฮะ ได้ไป4 กิโล โอ้ยไปทอดกินอร่อยมากเลย เอ้า นี่ดึงแล้วเนี่ย ของเราดึงแล้วนะ ทำไมตึงๆวะ เอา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 โอ้เอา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  เอา เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้ยติดติดติดวะติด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 โอ้ยโอ้ยโกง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 เราโกงเข้าหินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว